เติมน้ำมันครั้งที่3 7:28 นาทีครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ แขวงอุดมไซนะครับจะเดินทางต่อไปแล้วนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นต้องมา หาอะไรกินรองท้องนิดนึงก่อนครับ ก็วันนี้ก็มาเจอร้านนี้ครับ เดี๋ยวหลังจากที่สอบถามกันไปมาก็มีร้านที่เป็นของร้านอาหารจีนเนาะ แต่เน้นขายอาหารตอนเช้า เราก็เข้าไปดูครับว่ามีอะไรกินบ้างนะครับ ลองไปดูครับ มีอะไรนะหมั่นโถใช่ไหมแล้วก็
โอ้เอานี่นี่นี่
เกี๊ยวใช่ไหม
มีเกี๊ยว
ซาลาเปาลูกเล็ก
เอาลูกใหญ่หรือลูกเล็กเดี๋ยวค่อยเอาสั่ง
ข้าวซอยเหรอ ข้าวซอยเหรอ
นี่ เนี่ยซาลาเปา
ฟังกันไม่รู้เรื่องครับ ก็ไม่เป็นไร วัตถุดิบ
ซาลาเปาก้อนใหญ่
เอาก้อนโอ้ก้อนใหญ่ก้อนเดียวก็อยู่นะเนี่ย
โอ้มีไส้
ซาลาเปาลูกใหญ่ลูกเดียวก็อยู่แล้วมั้ง ไข่ต้มเหรอ กินซาลาเปาลองท้องไปก่อน ซาลาเปาร้อนๆ อร่อย ข้าวปุ้นมาแล้วครับข้าวปุ้น
เฮ้ยแต่สามถ้วยบ่ แพ้แล้วแพ้แพ้
นี่ก็อิ่มอาหารเช้าเรียบร้อยแล้วครับ เราก็มุ่งหน้าเดินทางต่อไป ทีนี้เดี๋ยว เราก็จะเริ่มจากตรงจุดนี้ครับ จุดที่จะแยกไป ไปไหนไปดูกัน เดี๋ยวไปดูป้ายครับ เดี๋ยวไปถ่ายป้าย
นั่นบ้าน
ป้ายอยู่ไหนครับ ป้ายเห็นไหมครับ ป้ายบนนั่นคือไปหลวงน้ำทา แต่เราไม่ไปเราจะไปพงสาลีตัวหนังสือข้างล่าง โอเคนะครับ พงสาลีกี่กิโล ไอ้ล่มนั้นบังครับ
300
232 กิโลมุ่งหน้าพงสาลี ดินแดนเหนือสุดของประเทศลาว เจอกันที่นั่นครับ
ได้มาถึงถิ่นดินแดนพงสาลี ดินแดนทางนี้ ดินแดนอาถรรพ์ก่อนเฮาเคยได้ยินแต่สื่อสมคำเขาลือว่าเป็นแดน ได้มาถึงที่ดินแดนพงสาลี ดินแดนธรรมี ดินแดนอาถรรพ์ ก่อนเฮาเคยได้ยินแต่ซื่อสมคำเขาลือว่าเป็นแดนที่สวย
เอามาได้ถ่าย ใส่ไปหน่อยนึงใส่หน่อยนึงน้ำฮ้อนน้ำฮ้อนใส่หน่อยนึง มาใส่อีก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  โอเค โอ้พอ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 เปิดฝาเปิดฝา เทคืนเพราะว่าอยากได้ฮ้อนบ่นี่
อุ่นหน่อยหนึ่ง
อุ่นหน่อยหนึ่งบ่ค่อยฮ้อนเนาะ
บ่
ขอน้ำร้อนชาวบ้านเนาะ ตรงข้างทางเนาะร้านค้าแล้วก็เขาใจดีมากก็ขอน้ำร้อนให้เขาแล้วชงกาแฟกินเนาะ โอเคมันบ่มีน้ำฮ้อนเนี่ย <laughs> ซองมาเห็น โอเคขอบใจหลายๆนะ ไปก่อนนะไปก่อนนะเนาะ ฝากทีมเนี่ยขอบใจหลายๆ
อู้หวะบ่แม่นติ ฮะ น้ำแพง
อ๋อแม่ลำห้วยน้ำแพงเป็นบ่อ๋อ บ่แม่น้ำอูเป็นบ่ บ่แม่น้ำอูเป็นบ่
เป็นซื้อน้ำแพงอ่ะ เออใช่ละน้ำแพงนั่นล่ะ อ๋อจ้ะจ้ะจ้ะไปไหนขอบใจเด้อ
จ้า
ฝากบ่แจ้งเพิ่นบอก
อ๋อ
น้ำแพ
ถามถูกคนเลย ยินดีต้อนรับเข้าสู่เมืองขวาแขวงพงสาลี เข้าเขตพงสาลีแล้วครับ ถนนเส้นนี้ก็ เลียบไปตามริมน้ำสายน้ำนะครับแล้วก็สายน้ำเนี่ยสอบถามชาวบ้านก็ไม่รู้เรื่องครับคุยกันไม่เข้าใจ แล้วก็ได้ข้อมูลมาว่าเป็น สายน้ำที่ชื่อว่าสายน้ำภาคครับพออากอภาคสายน้ำภาคนะครับแล้วก็ไหลย้อนขึ้นไปนะฮะไหลย้อนขึ้นไปทางเหนือแล้วทีนี้เดี๋ยวแม่น้ำเนี่ยแม่น้ำภาคก็จะไป บรรจบกับแม่น้ำอูอีกทีหนึ่งครับถึงทางแยกที่จะไปเมืองขวาตรงไปแต่ทีนี้เราจะไปทางพงสาลีครับเลี้ยวซ้าย
ตอนนี้ไปเมืองขวาไกลปะ36 ลักวะ
มีอย่างแน่
มันมีอย่างลินเลยเจ้า
มันก็มีแบบเฮือนแพแล้วก็ล่องขึ้นน้ำอูได้
อ๋อ แล้วปองสาลีได้ไปจักโล
172
172บ่ อ๋อเดี๋ยว อะไรเลย อะไรจ้ะ มาจ้ามาจ้า
ขอเจ้า แขวงพงสาลีเมืองขวาบ้านศพสิน
สินไซ
บ้านสินไซบ้านพัฒนา
อะไรเลย
ดินถล่มครับ อันตรายอันตราย 144 กิโลเมตร ตอนนี้เวลา 10:41 น.ถึงทางบ้านบุญใต้ บ้านสัมพันธ์ไซ เลี้ยว โอ้โห โอ้ นี่เหรอทางขึ้นสัมพันธ์ไซ โอ้โห อย่ามีแฟนอยู่บนสัมพันธ์ไซก็แล้วกัน
แต่ขับยากนะ
ถึงเมืองบุญใต้แล้วครับ เมืองนี้สามารถจะแยกซ้ายออกไป ทางหลวงน้ำทาได้นะครับ ขากลับก็คงใช้เส้นทางนี้เลยครับ นี่น่าจะเป็นทางนี้เนาะ
น่าจะใช่
เดาเอานะ ถามดูไหม
ถามดูก็ดีอันนี้ไม่นี่คนจีนนะถามเขาจะรู้เรื่องไหม แต่ไม่ถามพระโต้นั่นก็ยังไม่รู้เรื่องก่อน นี่คนจีน
เดี๋ยวหาถามคนดีกว่าว่า
นี่ หาถาม
ทางตรงทางไหนที่ไปเห็นทางไหนที่เขาบอกไปนาหม้อได้
ก่อนการดูดอยถาม อันเขาถามเน อันเส้นที่ว่าแบบว่าเขาสามารถอันไปจวบกับอันทางไปทางหลวงน้ำทาเนาะไปจวบกับนาหม้อเนี่ยไปเส้นใด ทางหลังนี่มันปะ
ที่นี่ที่ไหน ที่นี่ที่ไหน
เลี้ยวอันนี้เราก็ไปถามเขานะ
จะซ้ายหรือจะขวาจะหน้าหรือจะหลัง
ว่าซื้ออันนี้กินเนี่ยเบื่อ ถามเนอันนี้พงสาลีแล้ววะ
พงศาลี เขาน้ำฮ้อนแน่
นั่นชมพอมง มีขายมีขาย
ก่อนเฮาเคยได้ยินแต่ซื่อสมคำเขาลือว่าเป็นแดนที่สวยงามดินแดนพงสาลี ดินแดนทางนี้ ดินแดนอาถรรพ์
ถนนกำลังก่อสร้างด้วย โอ้โห ใช้เวลานานมากเลย กว่าจะหยอดทีละหลุมสองหลุม โอ้โห เมืองในหมอกครับ เมืองในหมอก วิวมุมสูง เนี่ยครับถึงแล้วครับพงสาลีโอ้โหเราดันด้นมานะครับแล้วในที่สุดเราก็มาถึงจนได้นะครับพงสาลีเป็นแขวงที่อยู่เหนือสุดของลาว แล้วทีนี้เราเดินทางมาตั้งแต่เช้าเนาะออกเดินทางตั้งแต่8 โมงกว่าๆ ตอนเช้าแต่ตอนนี้บ่าย3 โมงตรงพอดีเลยครับโอ้โหระยะทางประมาณ232 กิโลเมตร มันก็จะเป็นทางขึ้นเขาลงเขาแล้วก็คดเคี้ยวเนาะ ก็เลยทำเวลาได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับก็ใช้เวลาเยอะอยู่เนาะแต่ก็ เราก็ดีใจแล้วครับที่ได้มาถึงด้วยความสวัสดิภาพ จากอุดมไซ มาพงสาลี เส้นทาง ระยะทาง232 กิโลเมตร ใช้เวลาเกือบวันเลยครับนี่ครับระยะทางแค่นี้เองฮะ โอเคเราสำรวจเมืองดูกันครับว่าเป็นยังไง
จากอุดมไซมาเขาบอกจากอุดมไซมา เขาบอกจากอุดมไซมาถึงห้องสาลีเนี่ยใช้เวลาครึ่งวันเกือบวัน
นี่ครับเมืองพงสาลีก็จะเป็นลักษณะไม่ใช่พื้นที่ราบครับเมืองก็จะเป็นเหมือนกับว่าอยู่บนเชิงเขานะ แล้วก็บ้านเรือนก็ตั้งอยู่เชิงเขาเรียงรายกันไม่ใช่อยู่บนพื้นราบนะเป็นจังหวัดแขวงเดียวที่ แปลกมากเลยครับอยู่ทางเหนือของ ลาวก็จะเป็นลักษณะดงภูเขา เป็นเมืองภูเขาเลยก็
สวยงามเลย
นี่แน่สวยไหมสักแล้วนะ เราก็ได้เนี่ย ยังจะได้
วนไปวนมาก็เลือกได้ที่พัก ที่นี่ครับ เรือนพักวิลล่า Amazing นี่ครับ เรือนพัก วิลล่า Amazing ห้องวิลล่า Amazing ห้องจะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับพอนอนได้ครับ ขับรถมาเหนื่อยๆครับเพลียมากเลยวันนี้โอ้โห ต้องใช้ตัวนี้เลยครับ ช่วยครับบูมดีแน็กซ์ ใส่น้ำ รอสักพักครับ ละลายหมดแล้วครับ ดื่มเลย คืนความสดชื่น ขจัดความอ่อนเพลียได้ดีมากๆ